จากเดิมที่บอกว่ากลับจากดูไบามาจะมาเลี้ยงหลานตอนนี้ก็กลายเป็นกลับจากดูไบามาก็ต้องมาดูแลพักเพื่อไทยแล้วแต่ในฐานะผู้นําทางจิตวิญญาณเพราะสารยกฟอ้องหมดเรื่องร้องเรียนก็กกตตีตกมาแล้วเพราะนั้นแกเต็มที่เลยตอนนี้ไปไหนมาไหนแกเปิดตัวเต็มที่แกให้สัมภาษณ์เรื่องพักร่วมรัฐบาลน,นะครับขัดแข้งขัดขานะเ,เพื่อไทยเสนอโครงการเรื่องภาษีระหว่างประเทศก็ติดเบรก ไม่เข้าประชุมหายหัวไปตอนยกมือก็ยกมือ,มอให้พอถึงเวลาที่จะเอาโนโยบายของพรรคเพื่อไทยมาขับเคลื่อนก็นะาลาป่วยกันเป็นแถวนะแล้วแกก็วิพากษ์วิจารณ์พรรคร่วมนะต่อหน้ารับหลังไม่เหมือนกันไม่ใช่เลือดสุพรรณนะครับนะไม่ทำตัวเป็นอ e ีแอบนะต่อหน้าก็ยกมือเรียกหวานเลยแต่พอถึงเวลาประชุมคอลโมลาป่วยลาเกตกัน ก็คงจะฟังได้ว่าเป็นพักการเมืองพักไหนก็พักคู่แข่งของแกทางภาคอีสานเนี่ยนะผมก็ไม่อยากจกพูดนะก็คือตัวต่อหน้ากับรับหลังไม่เหมือนกันเป็นผู้อ e ีแอบต่อหน้าอย่างรับหลังอย่างแล้วแกก็พูดชัดเจนนะถ้าไม่อยากอยู่กับผมก็ยื่นใบลาออกมานะครับทานองเนี้ยนะแกไม่ได้พูดในฐานะเจ้าของพักพูดใน,าน,าดนาฐานะผู้นําทางจิตวิญญาณเป็นที่เคารพนับถือของอสอสอพักเพื่อไทย เปิดตัวชนเต็มที่เลยนโยบายบนโยบายอะไรชัดหมดตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้คุณทักษณิณเนี่ยเปิดตัวเต็มที่แล้วเลือกตั้งนายกอาบาจอที่ไหนจัดการหมดนะยังจะบอกจะบอกให้พักเพื่อไทยบอกให้ท่านนายกนะครับไปปราบมาเฟียให้ทั่วราชอาณาจักรโดยเฉพาะมาเฟียที่ปราจีนบุรีกรณีของอโกธรกับสอจอต้งนะครับแกเปิดไพ่ชัดมีมีคนของ คนสนิทของคุณทักษิณติดต่อกับนะมีเอสจอต้งให้ลงสนับในนามเพื่อไทยอะไรต่างโอ้ตอนนี้เปิดชัดเจนนะครับเปิดนะออกตัวเต็มที่นะนะครับออกตัวเต็มที่เลยนะครับนะหลังจากนี้ก็ดูกันต่อไปนะครับว่าคุณทักษิณเปิดตัวขนาดนี้แล้วมันจะเป็นยังไงนะเพราะฉะนนั้นนะคนที่ต้องระวังตัวก็คือพรรคอะไรฮะพรรคร่วมรัฐบาลก็คืออะไร ภูมิใจไทยนะครับภูมิใจไทยกับเพื่อไทยเนี่ยมันยังไงแล้วเนี่ยมันแย่งพื้นที่ทับซ้อนกันเองนะฐานเสียงคล้ายๆกันอนุรักษ์นิยมเหมือนกันนะทักษิณเนี่ยก็อนุรักษ์นิยมสมัยก่อนก็เป็นฝ่ายประชาธิปไตยตอนนี้ฝ่ายประชาธิปไตยก็เหลือเฉพาะพรรคประชาชนพรรคอ่พรรคสีสม้มนะแล้วต่อไปในอนาคตนะครับทักษิณก็ต้องสู้กับพรรคสม้มและก็อาจจะต้องแย่งพื้นที่กับพรรคภูมิใจไทยนะครับ นะครับนะก็ว่ากันไปเพราะว่าที่ปาจีนเนี่ยก็ขั้วภูมิใจไทยก็แรงอ่ะขั้วเพื่อไทยก็กําลังจะเบียดขึ้นมาอยากจะเป็นนายกประจอเพราะฉะนั้นนับแต่นี้เป็นต้นไปเนี่ยคุณทักษิณเปิดหน้าเล่นเองแล้วครับไม่อ้อมอ้อมคมอมแล้วเพราะว่าอะไรเพราะสารตัดสินแล้วการกระทําของแกไม่ใช่ครอบงานะครับและใครที่ไปร้องเรียนก็แพ้หมดก็อยากจะดูนะครับว่าคุณทักษิณจะเช็คบินใครบ้างบอกว่านักร้องบางคนไม่มีอาชีพแต่ร่ารวยคุณทักษิณบอก เป็นนักร้องไม่มีอาชีพแต่ร่ำรวยนะครับเขาเรียกอะไรเมียสามลูกห้าใครวะ <c oughs> คุณทักษิณที่แกเล่นมุกเลยแกบอกว่านักร้องที่ไปร้องเรียนแกแล้วก็พักเพื่อไทยเนี่ยไม่มีอาชีพแต่ร่ำรวยส่งลูกไปเรียนต่างประเทศนะครับนะไม่รู้มีหลักฐานการเสียภาษีไหมนะครับเมียสามลูกห้าโอ้ยเมียเยอะอย่างนักร้องคนนี้ใครนะคนก็เพ่งเลง็งไปม,มีอยู่สองคนที่ชอบไปร้องเรียนคุณทักษิณกับพักเพื่อไทย นะครับมีอยู่สองคนแต่ผมไม่รู้ว่าสองคนเนี่ยเขามีเมียสามคนลูกห้าคนหรือเปล่าพี่รองรู้แม่ใครมีเมียสามลูกห้าผมก็ไม่รู้นะนะครับอ่ะก็ว่ากันไปตอนนี้คุณทักษิณก็เปิดหน้าเต็มที่แนละ้วนะครับออกมาช่วยลูกสาวเต็มที่แล้วนะก็ว่ากันไปนะครับนะทุกสิ่งทุกอย่างถามผมเนี่ยผมก็ดูประโยชน์ของประชาชนเป็นหลักนะพรคการเมืองพักไหนก็ได้แต่ประโยชน์ของประชาชนต้องเป็นหลักถ้าพักการเมืองไหนเนี่ย ปราบผู้มีอิทธิพลได้ประชาชนอยู่ดีกินดีนะนะแล้วก็ความเหลื่อมล้าน้อยลงนะผมว่ามันดีหมดอ่ะพี่น้องว่าไงอะไรที่มันมันดีอ่ะพี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์ด้วยนะนะครับใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาแล้วไม่ทุจริตคอร์รัปชันนะอะไรต่างๆที่หาเสียงไว้ก็ต้องทําถ้าแบบเนี้ยนะผมว่าใครก็ได้มาเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับนะแต่ต้องไม่ไม่คดโกงไม่ทุจริตนะไม่เล่นพรรคเล่นพวก เอาประโยชน์ของประชาชนตั้งแล้วยประชาชนจะต้องอยู่ดีกินดีก่อนสำคัญอยู่ดีกินดีทํามาหากินข่องไม่ตกงานนะแล้วก็ไรายได้ประเทศท่องเที่ยวอะไรต่างๆดีเนี่ยใครก็ได้ดีหมดเนะี่ยก็ดูนะครับว่าคุณทักษิณเนี่ยออกมาพูดขนาดนี้แล้วมันจะมีการปราบผู้มีอิทธิพลจริงไหมนะครับเราจะดูกันต่อไปว่าสิ่งที่คุณทักษิณพูดจะทําได้หรือเปล่าติดตามกันต่อไปนะครับว่าเขาจะทําได้ไหมนะครับกําลังดูนะ นะครับและปัญหาในพักร่วมรัฐบาลเนี่ยระหว่างพักเพื่อไทยกับภูมิใจไทยจะมีหรือเปล่าเราไม่ทราบแต่การที่คุณทักษิณเนี่ยประกาศผ่านสื่อเลยสัมภาษณ์เลยนะครับว่าพักร่วมรัฐบาลบางคนชอบเบรกนะเสนออะไรไปก็เป็นไงไม่เอาด้วยทุกอย่างเลยนะคนก็ตั้งคําถามไปว่าใช่ภูมิใจไทยหรือเปล่าจุกรูนะครับผมก็ไปรู้แล้วกันว่าใช่หรือเปล่าเพราะคุณอนุทินก็บอกไม่ใช่พักผมอ่าแต่ผมดูแล้วเนี่ย อะไรต่างๆ,ๆที่โดนเบรกเนี่ยที่เป็นนโยบายเพื่อไทยนะไม่ใช่ว่าแก้ระเบียบเกี่ยวกับเรื่องคลราโหมก็ภูมิใจไทยก็ไม่เอาเรื่องประชามติเรื่องอะไรต่างเรื่องภาษสภาษีอะไรต่างเนี่ยผมดูแล้วว่าไม่รู้ใช่ภูมิใจไทยหรือเปล่านะผมไม่รู้เน่เขาปฏิเสธนะแต่ก็บอกนะก็บอกว่าไม่อยากร่วมรัฐบาลก็ยื่นใบลา,าออกมานะบอกเขาตรงๆนะก็เริ่มส่งสัญญ,ญาณแล้วนะตามสไตล์ของคุณทักษิณก็ต้องดุดันหน่อยนะครับให้เห็นว่า เขามีอานาจจริงๆนะครับก็ว่ากันไปฮะการเมืองเนะี้การเมืองก็อยากจะให้เป็นเรื่องของประโยชน์ของประชาชนเวลาทะเลาะกันเนี่ยช่วยเถียงกันเรื่องประโยชน์ประชาชนนะไม่ใช่เถียงจะเรื่องประโยชน์ของพักร่วมรัฐบาลอนะันเนี้ยผมไม่เห็นด้วยทั้งนั้นก็หวังว่าคุณทักษิณน,นะครับไหนๆก็เปิดตัวเปิดหน้าแนละ้วตอนแรกบอกจะมาเลี้ยงหลานตอนนี้ก็กลายจะมาเลี้ยงลูกแล้วจะมา,มาเลี้ยงพักเพื่อไทยแล้วก็กลับมาแล้วเนี่ย่เเ้หาานก,ป,นรนราก,กนปรรัชใะทศิจญ ถ้าประเทศชาติจเจริญน,นี่ก็ดีอ่ะคะแนนนิยมก็ดีก็ดูกันต่อไปนะครับว่าไอ้ที่กลับมาเนี่ยนะจะทําให้ประเทศชาติจเจริญหรือเปล่าก็ดูกันอยู่นะแต่ผมไม่ไม่ค่อยชอบนโะยบายคุณทักษิณอยู่เรื่องเดียวคือเรื่องการแจก,กเงินเนี่ยผมดูแนละประเทศเราจนไม่น่าแจกน่าจะเอาเงินพวกนี้ไปสร้างโครงสร้างพื้นฐานนะพัฒน,นาทําให้คนเนี่ยมีอาชีพแข่งขันได้เนี่ยมากกว่าส่วนตัวนะไอ้เรื่องแจกแจกเนี่ยผมเหมือนกับว่า มันประชานิยมอะเหมือนเอาเงินภาษีไปหาเสียงความเห็นส่วนตัวนะด้วยความเคารพนะคือผมมองว่าผมไม่ค่อยเห็นด้วยประเทศเราจนคือเงินมีจํากัดน่าจะไปใช้เรื่องการรักษาพยาบาลเนี่ยประกันสังคมอะไรพวกเนี้ยนะแล้วก็ไอไอบัตรคนจนอะไรพวกเนี้ยหรืออะไรเนี่ยไปมันน่าจะเป็นลักษณะของเรื่องการรักษาพยาบาลทํายังไงคนทำมาหากินเก่งอันนี้มากกว่าแล้วก็ถนนหนทางไอ้เรื่องแจกังค์เนี่ยผมไม่ค่อยเห็นด้วยนะผมมองว่าเหมือนเอาเงินภาษีไป ไปแจกประชาชนเพื่อหาเสียงในการเลือกตั้ง <c oughs> นะถ้าเกิดอยากกระจกประชาชนคนละหมื่นสองหมื่นเนี่ยผมว่าคุณทักษิณนะ่ามีเงินตั้งไปรู้กี่แสนล้านเอาเงินส่วนตัวแจกดีกว่านะด้วยความเคารพนะก็ขออนุญาตวิจารณ์เพราะว่านะอ่านโยบายต่างๆมันะมกระทบผมด้วยและการขึ้นภาษีจาก7็ดเป็นสิบห้าเนี่ยกระทบคนชั้นล่างและคนชั้นกลางคนชั้นกลางนี่หนักสุดเลยผมเนี่ยต้องจ่ายภาษีหนักนะครับอันนี้ก็ฝากไว้แล้วก็อีกเรื่องหนึง่งเกาะกูดเกาะกูดและต่างๆก็ฝากคุณทักษิณนะครับ ให้รักษาไว้เพื่อสําหรับประเทศไทยนะครับต้องรักษาไว้นะครับไม่ใช่เกาะกูกตกไปเป็นของประเทศอื่นไปอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมอยากจะฝากคุณทักษิณแล้วก็ MOU ตารางต่างเนี่ยก็ดูมันที่อยากให้ประเทศชาติเสียหายแต่ผมเชื่อนะครับคนไทยทุกคนไม่มีใครขายชาติผมไม่เชื่อใครจะมาบอกว่ารัฐบาลน,นั้นขายช่องขายชาติผมไม่เชื่อไม่จริงอันนี้ผมไม่เชื่อเลยนะนะนะครับนะเพราะอะไร เพราะรัฐบาลเนี่ยในการที่จะไปเซ็น MOU เมี่ยมันมีทหารมีตำรวจนะมีข้าราชการป่าไม้อะไรต่ออะไรต่างๆมีเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายแล้วผมไม่เชื่อหรอกทหารจะปล่อยให้รัฐบาลออของคุณทักษิณเนี่ยหรือรัฐบาลอิงเนี่ยไปขายชาติผมไม่เชื่อเป็นการกล่าวหาที่เกินเลยเกินเลยผมไม่เชื่อว่าคนไทยคนไหนจะไปขายชาติอันนี้อันนี้ตรงๆนะนะครับไม่ชอบเพราะฉะนั้นใครบอกโอ้โหขายชาติอะไรใจรผมไม่เชื่อนะ คุณอย่าลืมทหารก็รักชาติตํารวจก็รักชาติข้าราชการทุกคนรักชาติเพราะฉะนั้นการที่จะไปเซ็นเอโมยเนี่ยรัฐบาลอุ้งอิงรัฐบาลไหนนะผมว่าไม่มีใครกล้าขายชาติหรอกมันเป็นแค่วาทกรรมเพื่อจะชักนําให้เกิดความวุ่นวายขึ้นในบ้านเมืองหรอือเปล่านะครับนะบผมไม่เชื่อนะเขตดงเขตดแดนมันก็มีแผนที่อะไรต่างๆชัดเจนมันมันไม่มีใครถึงขนาดไปขายชาตินะครับเพราะฉะนั้นก็าวาทกรรมแบบนี้ก็ทําให้เกิดความแตกแยก มากกว่าประเทศก็วุ่นวายนะประทงประท้วง,งอะไรส่วนตัวผมผมว่าบ้านเมืองเราน่าจะต้องสงบนะทํายังไงให้คนก็อยากมาเที่ยวมาลงทุนนะครับแล้วก็ให้การค้าการขายธุรกิจดีมากกว่าโอ้เบื่ออะไรมาท้วงปิดถนนสนามบินอะไรต่างจะไปขึ้นเครื่องบินก็ไม่ได้ก็โดน,นปิดอะไรเงี้ยนะเออนะแล้วก็อ้างว่าเป็นเสรีภาพในระบบประชาธิปไตยแล้วก็เอาคนไปอยู่เต็มสนามบินนะกฎหมายระหว่างประเทศเขาต้องปิดใครจะมารับนะ คนเต็มสนามบินเข้าออกลำบากค้าขายใครจะมาเที่ยวลงมาก็ไม่รู้เดี๋ยวเกิดโดนลูกหลงลูกปงลูกปืนมาต่างๆนะผมไม่เห็นด้วย,วยกับการประท้วงในยุคนี้ประเทศเราก็ย่อยยับนะลำบากแล้วเก็บเงินเก็บทองเก็บภาษีก็ยากภาษีจากาบริษัทห้างร้านก็ไม่มีเพราะมันเจ๊งภาษีจากาคนที่เป็นลูกจ้างก็ไม่มีเพราะอะไรตกงานมันควรจะทำไงให้ใหมันบรรยากาศมันน่าลงทุนไม่ใช่วันๆก็จะมาป,ปิดสนามบินปิดทำเนียบ ปิดซีแยกอะไรต่างผมว่าหมดยุคแล้วอันนั้นเป็นลักษณะของการต่อสู้สมัยโบราณเมื่อยี่สิบสามสิบปีที่แล้วผมว่าพอเถอะนะประเทศเสียหายหมดละพอคุณเลยนะ,ะพอเถอะนะครับผมผมอยากอย่างนั้นนะครับนะแล้วก็ฝากพักเพื่อไทยพักภูมิใจไทยบริหารประเทศก็ให้มันให้มันตรงไปตรงมานึกถึงประโยชน์ของประเทศชาติแล้วก็อะไรต่างเนี่ยคุณทักษิณบอกค่าไฟแพงยอมรับว่าค่าไฟแพงแก้เลยครับ มันแก้ไม่ยากกับคนที่เศรษฐีระดับต้นๆของประเทศไทยก็เจ้าของโรงงานไฟฟ้าหรือเปล่าละ่ะก็สนิทกับคุณทักษิณเห็นไปไหนทีกท่กงตีก๊อปอะไรอะ่ะก็ลองไปดูสินะวิธีการแก้มันง่ายนิดเดียวก็ไปตกลงผลประโยชน์เขาเกี่ยวกับเรื่องโรงไฟฟ้าเอกชนนะฮะมันเก็บเงินเก็บทองจากรัฐบาลน,น้อยหน่อยนะครับนะอา่านะฮะอันนี้ก็ฝากนะให้ความรู้นะตรงไปตรงมานะฮะ <c oughs> นะชัดเจนนะครับนะฮะ ก็อ่านะฮะเพราะฉะนั้นก็อยากให้นะครับอยากให้ทุกคนนะครับก็นักการเมืองอ่ะทำงานเพื่อประโยชน์ของประเทศชาตินะครับการเลือกตั้งนายกอบจนี่ก็อยากจะให้จากเดิมที่เขาบอกว่าบ้านใหญ่ก็อยากให้เปลี่ยนเป็นบ้านใหม่บ้างนะบ้านใหญ่นี่เป็นมานานแล้วตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นพ่อรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยอยากให้พี่น้องประชาชนเลือกบ้านใหม่เมื่อคนใหม่ๆนะครับนะคนรุ่นใหม่คนอะไรต่างบ้างนะครับเพราะฉะนั้นก็ นะพี่น้องประชาชนที่ก็รบรักครับนะนะก็นะครับเลือกบ้านใหม่บ้างคนใหม่ๆคนมีการศึกษารุ่นใหม่ๆเนี่ยเลือกไปเป็นนายกประจบ้างไม่ใช่เอาเฉพาะบ้านใหญ่พอใครจะมาลงสมัครบ้างก็ไปไงสั่งยิงทิ้งได้บ้างนะจับเข้าบ้านล็อกประตูยิงทิ้งอะไรต่างๆเนี่ยนะมันก็ไม่ไหวนะมาเฟียอะไรต่างๆจังหวัดนี้กูต้องเป็นตลอดเวลาอะไรต่างๆเหล่านี้อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ อยากจะฝากพี่น้องประชา,าชนนะครับเลือกคนใหม่ๆบ้างไอ้ประเภทรุ่นปู่รุ่นลูกรุ่นหลาน,น,นอะไรต่างๆเนี่ยมันกลายเป็นานายกอบจอกลายเป็นสมบัติของตระกูลนั้นไปเลยอันนี้ส่วนตัวผมไม่เห็นด้วยนะครับนะเข้าใจนะ,ะนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ฝากนะส่วนตัวผมอยากได้คนรุ่นใหม่ๆมาบริหารประเทศแต่มันยากอ่ะยากนะนะครับพรรคเพื่อไทยเขาก็คงบริหารตลอดไปอส่วนพรรคพรรคส้ม นะพักส้มนี่ก็อ่าก็ต้องพัฒนาตัวเองอ่ะเพื่อที่จะมาเป็นรัฐบาลอ่ะเพราะว่าพักอื่นเขาเขาไปรวมตัวกันหมดแล้วเพราะนั้นพักพักส้มหรือพักประชาชนนี่ก็ต้องพัฒนานะครับเพื่อที่จะเป็นพักการเมืองพักเดียวในการบริหารประเทศก็ดูในปี70นะครับว่าพักประชาชนจะสามารถชนะการเลือกตั้งเกิน250หรือเปล่าถ้าได้ไม่ถึงก็ต้องเป็นฝ่ายค้านเหมือนเดิมเพราะอะไรเพราะผมดูแลพักเพื่อไทยตัวนี้เขามีทักษิณมาเนี่ย คะแนนนิยมอะไรต่างๆมันอาจจะดีขึ้นเพราะนั้นพักส้มนะหัวหน้าเทงพักประชาชนก็ต้องปรับหนักนะตอนแรกนี่ก็จะชนกับอุ้งอิงทาไปตำมานี่ก็ต้องเจอกับทั้งพ่อทั้งลูกแล้วนะแล้วยังเจอภูมิใจไทยเจอรวมไทยสร้างชาติเนี่ยเขารวมกันหมดเลยนะพักส้มเนี่ก็นะหัวเดียวกระเทียมรีเพราะนั้นการที่จะเป็นรัฐบาลได้ในปี70เนี่ยพักส้มต้องทํางานหนักนะครับ นะผมก็อยากจะให้พรรคส้มบริหารประเทศนะแต่ว่ามันจะมีโอกาสหรือเปล่านะต้องพัฒนาต้องอะไรปรับเนะี่ยนะครับเพราะว่าการเลือกตั้งนายกอบจอนี่ก็ยังชนะไม่ได้นะครับก็ต้องสู้กันต่อไปนะนะว่ากันต่อไปส่วนพรรคเพื่อไทยตอนนี้บริหารประเทศก็อยากให้ทําให้เศรษฐกิจดีนะครับอ่านะครับเนะข้าใจนะครับนะฮะพรรคส้มไม่มีตังค์ซื้อเสียงอ๋อ คนดีไม่มีที่ยืนต้องทําใจอ๋อครับรับนะครับน่าว่ากันไปนะนะอืมนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นกําลังใจให้ทุกพักการเมืองนะครับแตนะ่ทุกพักการเมืองนะครับถ้าคนพักไหนทํางานเพื่อประชาชนเนะี่ยผมเป็นกําลังใจหมดนะที่ทํางานเพื่อประชาชนนะไม่ใช่ทำงานเพื่อพวกพ้องการแต่งตั้งโยกย้ายตํารวจข้าราชการอะไรต่างเนี่ยให้มันแบบไม่ต้องวิ่งเต้นไม่ต้องมีตัว๋วมีอะไรต่างนะนะแต่งตั้งคน ามความรู้ความสามารถผลงาน